ปูจะทำให้ มันจะออกมาไหม จะหลอนเนี่ยตัว
ใส่บักพริก ใส่ข้าวคั่ว
ใส่ละอันนั้นตัวเสียออกมาให้ไว้ เอาโจกมาด้วย เอาโจกพูดอยู่เพราะมันใจแต่โจกดิ
ชูรส
โจกอยู่ไหน
ปลาแดก น้ำปลา
เรื่องเสือบ่
คน โอ้ เราไปหาซื้อตลาดนี่บ่ต่ำกว่า 200-300 4 ขีด
ตักกินเลย
ไข่มดแดง 4 ขีด ก้อย บ่เผ็ด บ่น่าเผ็ดปานใด ชิมกันนะ
เอา ได้หรือยัง ได้หรือยัง เล็กๆ ไม่มีอันเด้
บักนาวบ่ต้องใส่ มดแดงส้มอยู่แล้ว สุดยอด อาหารอีสาน ก้อยไข่มดแดง ส่ำนี่ล่ะ